หากพูดถึงจระเข้ยักษ์กินคน หลายคนคงนึกถึงฉากในภาพยนตร์ต่างๆมากมาย ที่เป็นการแสดงหรือจัดฉากขึ้น แต่ในโลกความเป็นจริงแล้ว ยังมีจระเข้ในตำนานอยู่ตัวหนึ่ง ที่เล่าขานกันว่ามันมีความโหดไม่แพ้จระเข้ในภาพยนตร์ ชื่อของมันคือ กุสตาฟ เป็นจระเข้ตัวผู้สายพันธุ์แม่น้ำไนล์ มีลักษณะตัวที่ใหญ่มาก ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องการกินคนมีข้อมูลว่ามันได้สังหารมนุษย์ไปมากถึง สามร้อย คน บริเวณริมฝั่งแม่น้ำรูซีซี และชายฝั่งทางตอนเหนือของทะเลสาบแทนกันยิกา แม้ว่าจำนวนเหยื่อที่แท้จริงนั้นยากต่อการตรวจสอบ แต่มันก็มีสถานะที่เป็นตำนาน และเป็นที่น่าหวาดกลัวอย่างมากจากผู้คนในภูมิภาคนี้ และจนในปัจจุบันนี้ ยังไม่มีรายงานการจับตัวมันได้ หรือว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
กุสตาฟ มันอาศัยอยู่ในแม่น้ำรูซีซี ประเทศบุรุนดี หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐบุรุนดี หรือชื่อเดิมว่าอุรุนดี คือประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคของแอฟริกา บุรุนดีมีพรมแดนทางเหนือติดกับประเทศรวันดา ทางใต้และตะวันออกติดกับประเทศแทนซาเนีย และทางตะวันตกติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก กุสตาฟ ได้รับการตั้งชื่อโดยปาทริกเฟย์นักสัตววิทยาที่ศึกษาและติดตามชีวิตของจระเข้ตัวนี้มาตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนื่องจากกุสตาฟไม่ได้ถูกจับจึงไม่ทราบความยาวและน้ำหนักที่แน่นอน แต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีการระบุว่ามันสามารถยาวได้มากกว่า ยี่สิบ ฟุต หรือ หกจุดหนึ่ง เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า สองพัน ปอนด์ หรือ เก้าร้อยสิบ กิโลกรัม คาดว่ามันจะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปี อย่างไรก็ตาม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากการสังเกตกุสตาฟโดยนักสัตววิทยาเผยให้เห็นฟันที่สมบูรณ์ของมัน ถ้าหากเป็นจระเข้ที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีจริง ฟันของมันคงเหลืออยู่ไม่มากแล้ว จึงเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่คาดว่าจระเข้ตัวนี้น่าจะอายุไม่เกิน หกสิบ ปี และมีแนวโน้มว่ามันยังคงสามารถเติบโตขึ้นไปได้อีก โดยมีข้อมูลของสื่อต่างประเทศรายงานว่า กุสตาฟ จระเข้นักสังหารตัวนี้ได้ฟักออกจากไข่ราวๆปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันในปีคศ สองพันยี่สิบสาม ถ้าหากว่ามันยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นจระเข้ตัวนี้จึงมีอายุราวๆ หกสิบแปด ปีในปัจจุบัน กุสตาฟ มันมีชื่อเสียงจากลักษณะตัวที่มีความใหญ่กว่าจระเข้แม่น้ำในทั่วไปถึงสามเท่าและมันมีความดุร้ายมาก โดยเฉพาะกับมนุษย์ เนื่องจากขนาดตัวที่ใหญ่ของมัน มันจึงไม่ค่อยสนใจอาหารที่มีขนาดเล็ก มันจึงหันมาโจมตีมนุษย์เมื่อมันเห็น และรวมไปถึงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เช่น ฮิปโป กวาง ละมั่ง ยีราฟ วัวป่า ม้าลาย และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ที่ลงมากินน้ำในบริเวณริมฝั่งแม่น้ำรูซีซี ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา มีชาวบ้านหรือชาวประมงที่สูญหาย ในระหว่างออกไปหาปลา หรือทำการเกษตรใกล้ริมฝั่งแม่น้ำ และได้กลายเป็นศพ โดยชัดเจนว่าถูกจระเข้ทำร้ายจนเสียชีวิต จากข้อมูลของชาวบ้าน ให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันว่า จระเข้ที่ชอบทำร้ายมนุษย์มีอยู่ตัวเดียวในแถบนั้น และมันก็ตัวใหญ่ที่สุดด้วย ซึ่งก็สรุปได้ตรงกันในทุกเหตุการณ์ว่ามันคือเจ้ากุสตาฟ โดยส่วนใหญ่แล้ว จากข้อมูลของชาวบ้าน เหยื่อที่เป็นมนุษย์ของมัน มันจะไม่ค่อยกินเนื้อมนุษย์ แต่มันจะทำร้ายและทำให้เสียชีวิตโดยการลากลงน้ำเพื่อให้จมน้ำเสียชีวิต พบว่ามีเพียงบางรายเท่านั้นที่มันกินเป็นอาหาร อาจจะเนื่องจากความหิวของมัน โดยปกติแล้ว จระเข้สามารถอดอาหารได้ร่วมเดือน ก่อนที่จะเริ่มหิวแล้วล่าเหยื่อรายต่อไป ชาวประมงหรือเด็กจึงเป็นเหยื่อจระเข้ได้ง่าย จากชื่อเสียงและความโหดร้ายของมัน ทำให้ชาวบ้านในแถบนั้นเริ่มหวาดกลัว แต่ก็ต้องจำเป็นในการใช้ชีวิตใกล้แหล่งน้ำ เพื่อการทำมาหากิน จึงทำให้ตกเป็นเหยื่อของมันมากขึ้นเรื่อยๆ มันยังเคยถูกกล่าวหา และระบุว่ามันเคยกินพนักงานของสถานทูตรัสเซีย ในขณะที่กำลังเล่นน้ำในทะเลสาบอีกด้วย จนเริ่มมีคนเสียชีวิตจากจระเข้โหดมากมาย จึงได้มีการระดมพลของชาวบ้าน นายพราน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหาร ในการออกล่ากุสตาฟตัวนี้ แต่มันเป็นจระเข้ที่มีความฉลาดมาก มันมีสัญชาตญาณเอาตัวรอดได้เก่ง ถึงขนาดตัวของมันจะใหญ่ แต่มันจะคล่องแคล่วว่องไวในการหลบหนี อีกทั้งมันยังชำนาญในพื้นที่ โดยมีการต่อสู้กับนายพรานหรือชาวประมงหลายต่อหลายครั้ง แต่มันก็สามารถรอดไปได้ทุกครั้ง แม้ว่าจระเข้ยักษ์จะเคยถูกคนยิงถึงสามครั้ง และยังมีรอยแผลเป็นอีกจำนวนหลายแผลมาก ตามที่นักวิทยาศาสตร์และนักธรรมชาติวิทยาระบุว่า รอยแผลเป็นของมันมาจากอาการบาดเจ็บ ทำให้มันมีจุดเด่นคือ มีรอยแผลเป็นมากมาย จากกระสุนปืน รวมไปถึงของมีคมจากการต่อสู้กับนายพรานและชาวประมง ที่เคยพยายามฆ่ามัน ความพยายามในการจับกุสตาฟ ปาทริกเฟ นักล่าจระเข้ และนักสัตววิทยาชาวฝรั่งเศส ได้ทำการติดตามและศึกษาชีวิตของกุสตาฟเป็นเวลาถึงสองปี ต่อมาในปี สองพันสี่ ปาทริกเฟย์และนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ และความร่วมมือของชาวบ้าน พยายามจับกุสตาฟ และได้บันทึกเป็นสารคดีภาพยนตร์ชื่อ Capturing the Killer Croc ซึ่งออกอากาศในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งบันทึกเรื่องราวและความพยายามในการจับกุสตาฟ หลายต่อหลายครั้ง เฟย์และทีมของเขามีเวลาสองเดือนในการพยายามจับตัวกุสตาฟ เพราะช่วงนั้นมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล จึงอาจเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศเข้าสู่สงครามกลางเมือง ทางทีมงานจึงได้มีการพัฒนากรงดักจับ ซึ่งมีน้ำหนักหนึ่งตัน และมีความยาวเกือบเก้าเมตร จากนั้นทีมงานก็ตามหาจุดที่คาดว่าจระเข้ยักษ์จะอาศัยอยู่ จึงได้ทำการติดตั้งและใช้เหยื่อล่อในกรงดัก และได้ติดกล้องอินฟราเรดที่ซ่อนอยู่ในกรงด้วย มีการใช้เหยื่อหลายชนิด แต่ไม่มีเหยื่อชนิดใดที่สามารถดึงดูดกุสตาฟได้เลย จากนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ติดตั้งบ่วงยักษ์อีกสามอัน เพื่อเพิ่มโอกาสในการจับ แต่ก็จับได้แค่เพียงจระเข้ตัวเล็กๆเท่านั้น ยังไร้วี่แววของกุสตาฟ ในสัปดาห์สุดท้าย ก่อนที่พวกเขาจะถูกบังคับให้ออกนอกประเทศ ทีมงานได้นำแพะตัวเป็นๆตัวหนึ่งเข้าไปในกรง เพื่อเป็นเหยื่อล่อ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ได้มีพายุเข้าและมีฝนตกหนัก ทำให้กล้องอินฟราเรดที่ติดตั้งไว้ได้รับความเสียหาย ไม่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นได้ เช้าวันรุ่งขึ้นพบว่ากรงจมอยู่ใต้น้ำบางส่วน และแพะก็ได้หายไป ทีมงานคาดการณ์ว่าระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นจากฝนตกหนัก ช่วยให้แพะหลบหนีได้ หรือกรงพัง หรือว่ากุสตาฟเข้ามาสังหารแพะในกรงแล้วหลบหนีไปได้ แต่หากไม่มีกล้องบันทึกภาพ จึงไม่สามารถสรุปผลได้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา ยังไม่มีรายงานผู้พบเห็น และถ่ายภาพเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้ได้อีก คาดว่ามันน่าจะหลบภัยไปยังแม่น้ำสายอื่นๆ หรือเข้าไปหลบในป่าที่ห่างไกลผู้คนและผู้ล่าของมัน หรือที่สุดแล้วมันอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ โดยข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเจ้ากุสตาฟ ถูกตีพิมพ์ลงในบทความเกี่ยวกับการเดินทางในบุรุนดี เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยนักเขียนนิตยสาร Travel Africa รายงานการเรียนรู้ว่า กุสตาฟถูกสังหารแล้ว แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาถูกฆ่าอย่างไร หรือโดยใคร และไม่มีหลักฐานภาพถ่ายปรากฏให้เห็น ทำให้คำกล่าวอ้างเหล่านี้ เป็นที่น่าสงสัยจนกว่าจะมีการนำเสนอหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านจระเข้ มาร์คการส่วนหน้า เขาได้ออกมาให้ความเห็นว่า เป็นเรื่องยากที่จะยืนยันได้ว่ากุสตาฟตายแล้ว ดูเหมือนไม่มีใครออกมาโอ้อวดหรือยอมรับ เกี่ยวกับการฆ่าจระเข้ยักษ์ และอาณาเขตของกุสตาฟนั้นกว้างใหญ่ แทบจะทั่วทั้งทะเลสาบแทนกันยากา และแม่น้ำสาขาอื่นๆอีกมากมาย ที่กุสตาฟสามารถหลบซ่อนตัวอยู่ได้ แต่ไม่ว่ามันจะตายไปแล้ว หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ กุสตาฟก็ยังคงเป็นหนึ่งในจระเข้ยักษ์ในตำนาน ที่มีขนาดความใหญ่โต และความโหดร้ายของมัน ที่มันได้ทำกับมนุษย์เอาไว้ ถึงแม้จะไม่มีใครพบเห็นมันมานานแล้ว แต่หากพูดถึงพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำรูซีซี และทะเลสาบแทนกันยากา ผู้คนก็ต้องนึกถึงมัน และยังมีความหวาดกลัวมันอยู่มาจนถึงทุกวันนี้
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ